สบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้อง FC เบิร์ดสุขุสุคนทั้งฝั่งไทยและฝั่งลาวนะพี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่าวมุกก็มาบ้านนะพี่น้องเนาะ มาบ้านแล้วก็สิมาเก็บ มาฮอดบ้านแล้วก็ออกมานาเลยพี่น้องนะ เก็บหมากกระบกใส่กระแตบนะพี่น้องเนาะ มาใส่กระแตบแล้วเบิ่งว่ามันสิกินหรือบ่ นี่มากับลูกชาย หาเก็บหมากกระบกอยู่ป่าพี่น้องเอ้ย มันสิได้หรือบ่หมากกระบก พอได้อยู่แล้ว ได้หลายเติบละ นี่หมากกระบกบ่าวมุกก็เก็บได้หลายเติบนะพี่น้องเนาะ มีอยู่หมากกระบกนะ ได้หมากกระบกแล้วเราก็สิไปเลาะใส่กระแตบนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวหนาวๆ เทื่อหนูมันออกก็มีเนาะพี่น้องเนาะ เทื่อใดจักโตจักใดพอได้แจ่วพอได้ลาบพี่น้องเนาะ กระบกก็หลายอยู่พี่น้อง กระบกนะ พอได้อยู่พี่น้องเอ้ย เฮาก็บ่ได้มาบ้านหลายเดือนนะ 2-3 เดือนบ่ได้กลับมาบ้าน เห็นมันหนาวๆ ก็เลยสิลองไปใส่ลองเบิ่งพี่น้องเอ้ย เทื่อมันได้กินหั่น เทื่อมันถืกนะ นี่ก็ บ่า หมูก็พอจากพอเลยเด้พี่น้องเอ้ยนี่ ได้หลายเติบละ ไปใส่ไปได้เบิด นี่ก็สวนยางนะพี่น้องเนาะ หากะปลูกปีกายนี่ก็งามละ หากะปลูกหว่างเดือน 6 นะพี่น้องเนาะ นี่ยางของน้องสาว นี่ก็สวนมันต้นเนี่ย ปลูกซับใส่กับร่องยางนะพี่น้องเนาะ งามงาม ปลูกยาง โอ้ งามเลย ปีปลายนี่พี่น้อง ปลูกยางอยู่ในห่างกับปีปลาย ถือว่าใหญ่ส่ำนี้ก็ถือว่างามเลยพี่น้องเอ้ย สวนยางอันนี้หากะปลูกหว่างเดือน 6 ปีกายกี้นี้ ปีกี้นี้พี่น้องเอ้ย นี่ก็ยังงาม กระแตบเฮา เอาผ่าหมากกระบกเลยพี่น้อง โอ้ ลง ผ่าหมากกระบกเกียมใส่กระแตบพี่น้อง แตบเฮาใส่มานี่ กระบก เดี๋ยวเฮาสิตำนะกะ นี่ไปโหยนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวตำนะกะ นั่นมัน นี่ก็แล้วนะพี่น้อง ใส่เลยกะ นี่ ถ่ายมันก็ใส่เลยพี่น้องเอ้ย ด่างนี้เป็นด่างที่สามนะพี่น้องเนาะ นี่ก็เป็นด่างที่ห้าเนาะพี่น้องเนาะ มากับอีขี้ดื้อ ขี้ดื้อ นี่ก็ด่างที่ห้านะพี่น้องเนาะ นี่ก็ด่างนึงเนาะพี่น้องเนาะ พวกมึงให้พี่น้อง โอ้ คักเลย มันยังบ่สุกพี่น้องเอ้ย มันยังบ่สุก มันยังบ่สุก มันสุกแล้ว โอ้ คักคัก มาบ่ถึกช่วงมันแล้วพี่น้องเอ้ย น้องน้อยมีอยู่ เข้าไปเล่น มันยังบ่สุกพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง <coughs> ยังด่างหนึ่งเนาะพี่น้อง ยังหลางหนึ่งบัดนี้ ซึ่งในตอนนี้เฮาก็ใส่แล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ ไป 11 ด่างเนาะ 11 หลัง ใส่ไป 11 หลัง มันขาดนำ มันหักนำพี่น้องเอ้ย เลยได้แต่ 11 หลัง มีเสียงนกพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิไปเลาะเบิ่งนกจักหน่อยนะพี่น้องเนาะ เทื่อมันได้จักโตจั่งใดเนาะ มากินแลงนะพี่น้องเนาะ ไปเลาะเบิ่งเนาะ อ่ะ พี่น้องไปเลาะเบิ่งนกเลยพี่น้องเอ้ย เมื่อย เพื่อสิใส่แล้วพอแฮง บ่ โอ้ มนป่ามนดง ไปพี่น้องไปเบิ่งกันเลย เอา บ่เห็นซ้ำพี่น้องเอ้ย นกกะได้ยินแต่เสียง จักไปทางใด เอ้า เป็นหยังพี่น้องเอ้ย มื้ออื่นเช้าเนาะ มาลุ้นนำกันว่ากระแตบเฮา 11 หลังสิได้จักโตพี่น้องเอ้ย ให้สิหมานให้บ่าวมุกอยู่บ่เนาะ มื้ออื่นเช้าเนาะพี่น้องเนาะ จั่งมาลุ้นนำเดียวเนาะพี่น้องเนาะ ว่าบ่าวมุกสิได้จักโต จักโตเนาะพี่น้องเนาะ เอ้า มื้ออื่นจะมาลุ้นนำเดียวพี่น้อง พี่น้องเอ้ย นี่บ่าวมุกก็เมือก่อนพี่น้องเอ้ย มันค่ำละ สิไปหาเลาะเบิ่งหนองปลา เลาะเบิ่งปลามื้ออื่น ว่าหลังจากยามกระแตบแล้ว บ่าวมุกสิลงไปใส่เบ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ใส่เบ็ดเหยื่อเขียด อยู่ห้วยอยู่หนอง ถ้าลุ้นนำกันสิมีคลิปต่อๆไปอยู่พี่น้องเอ้ย เอ้า ขอบใจหลายๆพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เฮาก็ออกมายามกระแลบเนาะพี่น้องเนาะ ยามกับดักของเฮาที่ใส่เมื่อวานนี้ละ ฮู้ว่าสิหมานหรือบ่ ยามไปสองด่างแล้ว ยังบ่ได้จักโตพี่น้องเอ้ย บ่ส่งดอกเบิ่งนี่ คือบ่นั่นแท้มะ สองสามด่างแล้วยังบ่มีแนวใดเนาะ เอาไป ไปเบิ่งเลยพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งนำบ่าวมุกเลยสิหมานหรือบ่มื้อนี้ เอามาแต่เช้าๆพุ้น ไปพี่น้องไป ไปนำบ่าวมุก นี่ก็มีสมอย บ่มี มันมีแนวกินเหยื่ออยู่พี่น้องเอ้ย เอากินนี่ เหยื่อเบิดเหยื่อแล้ว บ่าวมุกอ้อย เอาบ่กินกระแตบพี่น้องเอ้ย เอากูกระแตบ ย้ายไปใส่บ่อนใหม่ก่อนพี่น้องเอ้ย ไปลุ้นเดี๋ยวต่อพี่น้อง อยู่ประมาณสามหลังเนาะพี่น้องเนาะ สามหลังเบิด ได้หรือบ่นี่ หลังใดก็สมอย สมอยพี่น้องเอ้ย มากินอยู่ได้เหยื่อนี่ แต่มันบ่กินกระแตบนี่ เหยื่อเบิดเหยื่อ โอ้ อะไรดีเนาะ นี่ก็ด่างสุดท้าย มีสมอย โอ้ เป็นจั่งใดวะ เหยื่อกินอยู่ บ่มีจักกระแตบเลย กระแตบบ่กิน บ่ถืก อ่ะ พี่น้องเอ้ย เมื่อย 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 บ่ได้โต นี่ครับพี่น้อง ไปหาเลาะยิงนกต่อพี่น้อง เทื่อหมาน ได้ตัวจักใดเนาะ เมือปิ้ง เลาะยิงนกน้อย นกเพียงไปเมื่อยเลยพี่น้องเอ้ย นี่เหมือนมื้อของเฮา บ่หมานแล้วมื้อนี้ โอ้ เมื่อย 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 แต่ 10 ปลายด่าง 11 ด่างเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้โต อย่ามัน เสียงนก มื้อแลงบ่าวมุกสิมาใส่ใหม่พี่น้องเอ้ย จังหวะมาใส่ใหม่ เปลี่ยนบ่อนใส่ สิไปใส่ทางดงใหญ่มื้อแลง เอ้าพี่น้องเอ้ย ติดตามตอนต่อไปพี่น้องเอ้ย สิได้หรือบ่ ไปหายิงนกกะ เลาะเบิ่งจักเล็กจักน้อยแล้วก็เมือเลยพี่น้อง สวยละ อยากเข้าเลย อ่ะ ส่ำนี้พี่น้องเอ้ย หาเลาะยิงนกก่อน เอ้าพี่น้องเอ้ย มันบ่ได้ก็สิเอาลงให้พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ คันบ่ลงก็บ่มีคลิปลงให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องเอ้ย ถ้ามันได้ไปฮอบหน้า ถ้ามันได้ก็บ่าวมุกสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งใหม่เนาะพี่น้องเนาะ
จ้า จากบ่าวมุกจ้า
อย่าลืมเข้ามาติดตามรับชมบ่าวมุกแหน่เด้อพี่น้องเด้อ